กินขนมกินขนมหอมแก้มก่อนถ้าอยากกินหอมแก้มก่อนถ้าอยากกินขนม
หอมแก้ม
หอมแก้มนี่ฝึกหอมแก้มนี่หอมแก้มพี่เมย์หอมแก้มหอมแก้มพี่เมย์นี่ อ้าว แก้มเปียกเลยหอมแก้มโอ้ยหอมแก้มเลยหอมแก้มอืมหอมแก้มจริงข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้หอมหอมแก้มหอมหน้าผากก็ได้หอมหน้าผาก อืมกินขนมไหมอ่ะ ดีค่ะสวัสดีค่ะอีกข้างนึงค่ะไฮไฟค่ะไฟมือค่ะเออหมอบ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 ไงนะทำไงหมอบ
หมอบด้วยหมอบ หมอบ
หมอบเก่ง
เนี่ยพี่เมย์อย่าตามใจเอาไหม
หมอบหมอบหมอบโอ้ยเก่งอ่ะทำหมอบได้แล้วโอเคอ่ะนั่งที่เดิม
มาตรงนี้มาตรงนี้เหยียบมา
ตรงนี้ตรงนี้อ่ะนั่งที่เดิม นี่ขนมโตเกียวกรอบร้านประจำร้านอะไรคะพูดสิร้านอะไรคะ ร้านรินโตเกียวเนยนมนมเนย <laughs> นี่นะคะทุกคนเป็นขนมโตเกียวกรอบร้านของแม่เมย์เองนะคะทุกคนอ่ะมีเบอร์ให้ทุกคนดูเบอร์เอาเองนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าส่งทั่วประเทศไทยหรือเปล่าเพราะว่าแล้วแต่อารมณ์ของคุณแม่นะคะทุกคน ว่าจะทำว่างทำส่งหรือเปล่าเอามาแสนดีมากินเลยนั่งลงน้องนั่งลงดิ แต่อันนี้ทำให้แสนดีเป็นสูตรพิเศษก็คือว่าไม่ใส่เนยให้น้องเอาเป็นแค่แป้งกรอบๆเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวน้องกินพวกเนยแล้วจะทำให้ขนร่วงใช่ไหมคะพี่ปาง
อืม
อ่าอันนี้สูตรพิเศษของแสนดีเท่านั้นนะคะถ้าสูตรคนก็จะคือใส่แบบเนยนมอะไรอย่างเงี้ยครบมาก เอา อย่างเงี้ยเราอะ ทำไมต้องหักให้มั้งเนี่ย
อืม
โอ้แสนดีอากาศบ้านเราหนาวแล้วว่า
หักแล้วป้อน อืมลมนมหนาวมาก
ลมเย็นมากเลย อร่อยไหมโอ้ยอร่อยไหม ขนมแม่ลินอร่อยไหม กินให้น่าอร่อยเดี๋ยวแม่ลินดูคลิปอยู่นะ จะได้ทำมาให้กินบ่อยๆนะเนี่ย เนี่ยแม่ลินจะทำเคฟแม่อ่ะไม่ใช่เคฟแม่ลินจะทำโตเกียวมาให้น้องกินบ่อยๆโอ้อร่อย แม่บอกว่าโตเกียวร้านแม่หมาชอบกินเจ้าของซื้อไปให้หมากินหลายหลายคนมากๆเลยอืม อ่ะ อ่ะ แสนดี confirm ค่ะแสนดีก็ชอบกินค่ะ ว้ายทำไมแสนดีกินอย่างนั้นล่ะโอ
กรอบล้มปิวเลย
อืมเดี๋ยวมันปิวอะน้องมันนี่เอามาเอาชิ้นใหญ่ก่อนชิ้นใหญ่ อืมอร่อยอะ แสนดีก็ชอบกินโอ้อร่อยอะโอ้ อืมกินโชว์กล้องหน่อยเร็วอร่อยอ่ะมาโชว์กล้อง อร่อยอ่ะ อืม ไหว
เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าคนก็กินได้นะคะ
อ่ะ
อ่าอร่อยอ่ะอืมอร่อยใช่ไหมอร่อย
อร่อยอ่ะ
ไปมือ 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 ไปหมูกไปหมูก เก่งมาก
หมอบเลยไหม อร่อยอุ้ยอร่อยอ่ะน้ำยายมันใหญ่มันใหญ่อ่ะ แต่อันนี้ของแสนดีไงของแสนดีคือ วี ไอ พี อ่ะของเขาไม่มีเนยอ่ะ มีแต่แบบแป้งให้กรอบๆเฉยๆอ่ะ มาแต่จะบอกว่าแป้งของแม่เป็นสูตรลับมากเลยนะทุกคนเนี่ยกล่องอย่างเงี้ยเราเก็บกันเป็นอาทิตย์อ่ะก็ยังกรอบอยู่เลยเนาะเอาออกมาแกะกินก็ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ สุดยอด แม่ลินเก่งมากๆเลยโอ้
โอ้โหย
ย เออใช่เราต้องกัดข้างๆนะ ใช่ให้น้องกัดข้างๆอ่ะมันจะอร่อย มันจะกรอบมันจะเคี้ยวง่ายกว่า ข้างๆกัดข้างๆเออ เขาอย่างเงี้ย
ไม่ยอมไม่ยอม
พอแล้วนะเก็บไว้กินวันหลังนะ
อืม พอแล้วแค่นี้แหละ
เก่งมาก